สวัสดีครับสวัสดีวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม 2565 คริสตศักราช 2022 เวลาตอนนี้นะครับ 06:40 นาทีนะครับ มาพบมาเจอกันวันนี้เหมือนเดิมครับไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับผม ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เล่นลูกกลิ้งเลยนะครับมาตั้ง 2-3 วันเนื่องจาก ติดผู้โดยสารไปส่งผู้โดยสารต่างจังหวัดนะครับก็เลยไม่ได้เล่นนะครับอยู่กับรถตลอดไม่มีเวลาเล่นนะครับ เช้านี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับเวลาที่ผมกำลังอยากจะเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราไม่ได้เล่นหลายๆวันอย่างเช่นว่า เราเล่น1วันหยุดไป 2-3 วันหรือว่าเล่น 2-3 วันหยุดไปเป็นเดือนแล้วกลับมาเล่นใหม่ เหมือนการเริ่มต้นใหม่มันจะ ปวดกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าขนาดเราเล่นทุกวันทุกวันนะครับเวลาที่เราเล่นทุกวันเนี่ย มันกล้ามเนื้ออยู่ตัวจริงแต่ว่ามาเล่น ยกแรกตอนเช้าๆนะครับ ดันออกไปครั้งแรกมันยังเป็นตึงๆเส้นนิดๆนะครับ ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆที่เล่นอยู่ออกกำลังกายเล่นลูกกลิ้งเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนผมนะครับมันจะประมาณนั้นครับ เริ่มครับ ห่างหายไป 2-3 วันครับเหมือนเดิมครับผม 1 2 3ออกตึงๆนิดนึงครับ 4 5 6 7 8 9 10ออกตึงๆเส้น นิดหนึ่ง และอาการเหนื่อยก็ เหมือนเดิมได้เหนื่อย ลองเล่นกันดูครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ